สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมีแอมในรายการเที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงค่ะ วันนี้นะคะมีเพื่อนๆบอกเราว่าทำไมพาไปเที่ยวแต่ตลาดน้ำตอนเช้า ก็มีเพื่อนๆสายชิลนะคะ ที่อยากมาเดินเที่ยวหลังเลิกงานหรือว่าตอนเย็นนะคะมีแอมก็เลยจัดให้เลยค่ะ วันนี้เรามากันที่ตลาดหัวมุมนะคะ อยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ วันนี้นะคะมีแอมเลิกงานปุ๊บมากันที่นี่เลย เพราะเราจะมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรที่วัยรุ่นเขาชอบแล้วก็มาชิมมาช็อปนะคะ อย่างมีแอมจะมาเที่ยวเราจะสนุกไหมเดี๋ยววันนี้เราต้องไปลุยกันค่ะ เย้ นี่ร้านนี้เลยต้องร้านแรกที่ต้องโดนนะตัวเองนี่ปลาหมึกย่าง อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้35 3ไม้100 ครับ
อ๋อไม้ละ35 3ไม้100เฮ้ยราคาน่ารักน่ารักเดี๋ยวเราต้องโดน
เรียบร้อยครับพี่ร้อนๆเลย
ไอ้ได้แล้วนี่ตัวเอง โอ้ยอันนี้เป็นคางหมึก
โอ้แม่เจ้า
ของโปรดเราเลย นี่ นี่ ตื่นเลย ตื่นแล้วอ่ะ นี่ตัวเองแล้วก็ หนวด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 ของโปรดของโปรดนี่นี่นี่ ดูดิ
Okay. Yeah.
น้ำจิ้มพี่เขาแซ่บมากเลยตัวเอง ร้านพี่เขาชื่อว่าร้าน เดอะเป็ด รับรองว่า สุดๆไปเลยนี่ เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปนะ นี่ตัวเองเมื่อกี้เรากินแบบว่าแซ่บซีดไปแล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็นสายหวานมั่งนี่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  เพราะว่าของหวานเราขาดไม่ได้ใช่ไหมพี่เขามีนี่ให้กินด้วยนะ แบบว่าเป็นท็อปปิ้งราดราดราดนี่ แอมก็จะราดน้ำผึ้งนี่นี่นี่ นี่ตัวเอง น่ากินไหมน่ากินไหมนี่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  เขาชื่อว่าร้านมินิหมีแพนเค้กนี่ เป็นแพนเค้กแบบว่าทำเล็กๆน่ารักน่ารักนะตัวเอง เอามีท็อปปิ้งหลายอย่างนะตัวเอง เดี๋ยวแอมจะลองสตรอเบอรี่ นี่ เขามีท็อปปิ้งหลายแบบให้เรากิน น่ากินไหม นี่ตัวเองแล้วก็ แอบมาเห็นอันนี้อ่ะขนมปังเนยนิ่มเนยนิ่มนี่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  นี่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  นี่ สายหวานอย่างเรา ไม่ใช่หน้าหวานนะของหวาน
ไม่ใช่หน้าหวานนะ ของหวาน
เฮ้ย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 ดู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  นี่ น่ากินป่ะน่ากินป่ะ นี่ นุ่มมาก แล้วก็ไม่ได้หวานมากนะตัวเองเขาไม่ได้แบบว่า แบบอัดน้ำตาลมาให้เราขนาดนั้นอ่ะ ต้องโดน อย่าลืมมาโดนนะ
อย่าลืมมาโดนนะ
นี่ อุ๊ย นี่ลูกชิ้นที่เขาชื่อร้านว่าลูกชิ้นหม้อไฟระเบิดนี่มาดูหม้อไฟพี่เขากันนี่ เห็นไหมหม้อพี่เขาควันออกเลยอะตัวเอง นี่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 ได้แล้วนี่อันนี้เป็นไส้กรอกลองชิมไส้กรอกก่อน นี่ นี่ น่ากินใช่ปะ
โอ้แม่เจ้า
นี่ตัวเองแล้วเราก็มาเจอของแปลกเขาเรียกว่าหอยโข่งนี่ดูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเราเคยกินแต่หอยจุ๊บตัวเล็กๆอ่ะอันนี้มันเป็นแบบ หอยโข่งอร่อย ดูอร่อยอ่ะดูน่าอร่อยอ่ะมันตัวใหญ่อ่ะเราก็เลยต้องชิมก่อน นี่นี่พี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ นี่ นี่ นี่
โอ้แม่เจ้า มันใหญ่มากเลย
นี่ เอาชิมก่อน ตอนแรกแอมคิดว่า มันจะแข็ง กว่าหอยจุ๊บตัวเล็กๆอ่ะมันก็ไม่นะตัวเองแต่แค่ขนาดมันใหญ่ขึ้น แล้วน้ำจิ้มเขาแซ่บมากตัวเอง ต้องมาลองต้องมาลอง ชื่อร้านพี่เขาคือดงหมึกอย่าลืมมาลองกันนะตัวเองแล้วก็ ร้านนี้นะเขาชื่อว่าร้าน บีเบคนี่เป็นแบบว่าอันนี้เป็น homemade ไหมคะอ๋อเป็น homemade เลย ของเขาเนี่ยจะมีเป็นขนมปังกระเทียมเป็นแต่เป็นแบบว่าเป็นถ้วยเหรอแล้วก็มีสตรอเบอรี่พานาคอตต้านะแล้วก็มีบราวนี่นี่ ดู ว้าว นี่น้องเขาแบบว่าไม่ใช่สตรอเบอรี่ที่แบบ แข็งๆนะตัวเองเป็นซอสสตรอเบอรี่เลยนี่ มาชิมก่อน อร่อยนะตัวเองไม่หวานมากเปรี้ยวๆมันๆซอสมันคือแบบ ไม่ได้หวานนะบางร้านเราเจอเราจะหวานแบบหวานเลี่ยนๆใช่ปะ ผ่านตัวเองเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็อันนี้ แพคเกจจิ้งเขาน่ารักปะ
Okay. Yeah.
เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรแบบน่ารักน่ารักเนาะดูดินี่ รสเขาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นคำเล็กๆแบบว่าดูสายมินิมินิอย่างนี้ของเรานี่ แต่ราคาน้องเขาน่ารักนะตัวเองเนี่ยกล่องนี้ทั้งกล่อง40 บาท นะได้บราวนี่แบบว่าช็อกโกแลตแน่นๆเน้นๆ ไม่หวานมากแล้วก็ ช็อกโกแลตเขาหอมนะ เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยอร่อย
แล้วก็น้องเขามีอันนี้ด้วย เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะตัวเองดูแพ็กเกจน้องเขาแบบว่า ดูดีสะอาดสะอ้านนะแล้วก็ ราคาก็น่ารักอ่ะน้องเขาขายราคาอยู่ที่30-40อะไรอย่างเงี้ย ดูช็อกโกแลตเขาดิอันใหญ่ไหม อันใหญ่มากนี่ choc chip เขาคืออันเบ้อเริ่มเลยนี่
โอ้แม่เจ้า มันใหญ่มากเลย
นี่ อันเท่าเล็บเลยอ่ะ แล้วก็ อันนี้โอเคผ่าน แต่ว่าไฮไลท์ของร้านเขาก็คือ นี่เลย ขนมปังกระเทียม เมื่อกี้เห็นปุ๊บคือแบบว่า กลิ่นมา นี่ เห็นปะ เฮ้ยคือแบบน้องเขาใส่ไส้อยู่ข้างใน ดูดิ น่ากินปะ แล้วเขาก็ผ่ามาให้เราเป็นชิ้นๆแล้วเราก็จะรออะไรเราก็ต้องชิม นี่ เฮ้ยอร่อยอ่ะ กระเทียมน้องเขาหอมนะ เนยกระเทียมคือแบบ เต็มเต็ม มาเต็มแต่ว่าไม่เลี่ยนอ่ะตัวเอง หอมมาก
หอมมาก
แล้วก็ ร้านน้องเขามีบริการส่งใช่ไหมคะ นี่เราสามารถที่จะแบบว่าโทรมาแล้วก็อุดหนุนน้องเขาได้นะคะ ร้าน B Bake นะคะ นี่ B Bake เป็นร้านของน้องวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ น้องเบลนะคะ กับ ชายหนุ่ม สุดหล่ออยู่ข้างกายนะคะ งานดีมาก ขนมนะงานดีอย่าคิดอย่างอื่นนี่ อย่าลืมมาอุดหนุนน้องเขากันนะคะ ตลาดหัวมุม ค่ะ แล้วก็ที่ตลาดหัวมุมแห่งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช่ไหมเดินชิมเดินช็อปจนเมื่อยแล้วนี่ เรามีร้านนี้นำเสนอเลย นี่เลย นวด 69 บาทนะคะ แล้วก็เขาจะคิดเป็น 15 นาที 69 บาทให้เราพอหายเมื่อยหายอะไรกันนิดนึงนะตัวเอง แล้วเราก็ไปเดินช็อปต่อกันได้เมื่อกี้แอมอะแอบหนีทีมงานไปนวดมาแล้วแบบพอพี่เขาเก็บตังค์อะตอนแรกแอมไม่ได้ดูราคาไงพอเขาเก็บตังค์เขาบอกว่า 69 บาทตกใจเลยก็เลยขอรีวิวให้พี่เขานิดนึงนะคะ นี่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 ตัวเองอย่าลืมมากันนะ 69 บาทราคาน่ารักมากเลย นี่ตัวเอง แล้วก็เรามากินในนี้กันดีกว่า เขาเรียกว่าไส้กรอกอีสาน นี่ได้มาแล้ว นี่ไส้กรอกเป็นไส้กรอกอีสาน แต่ว่าปกติเขาจะย่างใช่ป่ะแต่ร้านนี้เขาจะเป็นทอด บางคนก็อาจจะชอบย่างแต่แอมชอบแบบทอด นี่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 
โอ้แม่เจ้า
ต้องลองต้องลอง อร่อยอร่อยแล้วก็ เวลาเรากินพวกเนี้ยตัวเองเราต้องกินกับผักนะ อืม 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 โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านนึงดีกว่า นี่แล้วก็เมื่อกี้แอมแอบมาสั่ง แมงกะพรุนย่างนี่ เดี๋ยวเราต้องมาชิมกัน นี่นี่นี่แอมสั่งเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด กับน้ำจิ้มสุกี้ผสมกันนี่ นี่ น่ากินปะเออต้องลองต้องลอง อืม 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 อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย น้ำจิ้มเขาแบบว่าเราผสมกันมันก็เลยไม่เผ็ดมาก อืม อืม ค่ะแล้วเราก็มาที่ร้านมะม่วงน้ำปลาหวานและเราจ้านี่ชื่อร้านเขาแบบว่าน่ารักเนาะโดนเราก็เลยต้องมาชิมเขาก่อนว่าเนี่ยรสชาติเขาเป็นยังไง เป็นคนกรุงเทพอย่างแอมอะรับรองเลยว่าต้องชิมอะไรรู้ปะปลาร้า ต้องลอง เราต้องลองที่เป็นปลาร้านะตัวเองแล้วก็แบบคนกรุงเทพอย่างแอมอะก็คือจะกินของต้องกินรสแบบว่าเบาๆไงพี่คะหนูขอมะม่วงเบาค่ะ มะม่วงเบาค่ะ นะมะม่วงเบาเราเป็นคนเบาๆเราต้องกินมะม่วงเบา นี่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  สายเบาสายเบาสายเบา เราอะสายเบาใช่ไหม นี่ รับหน้าที่มาแล้วก็ต้องชิมให้เขาแหละ ไม่ต้องบอก แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
ค่ะแล้วก็เรามาเห็นร้านนี้นี่ปูอัดทอดนี่เขาพี่เขามีผงไอ้นี้ด้วยนะผงแบบว่าเป็นพวกบาร์บีคิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆปกติเราจะกินอะไรนะไก่เขย่าใช่ป่ะอันนี้เป็นปูอัดเขย่า เราลองมาชิมกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนี่ ที่เขาทอดใหม่ๆนะแล้วก็เอามาเขย่าให้เรากินเลยนี่ดูท่าเขย่าพี่เขาน่ารักปะ นี่ มีการหมุนด้วยนะหมุนหมุนหมุนนี่เขาเป็นแบบว่าเป็นผงเมื่อกี้เราสั่งไปเป็นชีสกับผงปาปริก้านี่ น่ากินปะ
โอ้แม่เจ้า
น่ากินปะ กรอบโป๊ะ อร่อยนะตัวเอง
คอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตำแต่ปีก่อน แอวลังปัดลังปัดลังปัดแอวลังปัดลังปัดลังปัดเสียงแอวมันลัง เสียงดัง
D L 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 D
นี่ตัวเองแล้วก็เรามาตามทีมงานเรียกร้องเลยร้านนี้ก็คือ ชื่อร้านว่าสถานีมีหอย นี่แล้วมาถึงนะตัวเองเราก็สั่งอันนี้เลยนี่หอยนางรมตัวเองใหญ่ไหม เออหอยร้านนี้เขาใหญ่นะสมกับว่าสถานีมีหอยจริงๆตัวเอง ดู นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ ต้องลองต้องลองแล้วก็เมนูที่สองที่เราสั่งมาก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า ปูม้าอบวุ้นเส้น นี่นี่นี่ นี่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 เห็นปะ อุ้ยดูวุ้นเส้นเขาน่ากินมากเลยอ่ะ เขาบอกว่า ให้เรากินคู่กับ อะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม เดี๋ยวนี่เราต้องลอง น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เดี๋ยวนะ แอมลองให้ น้ำจิ้มเขาโดนอยู่นะตัวเอง ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ เมนูนี้ อันนี้ แต่ก่อนเราต้องไปกินถึงมหาชัยใช่ป่ะ ตอนนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วนี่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  เขาเรียกว่าหอยหลอด นี่ เดี๋ยวแอมชิมให้นะว่า หอยหลอดที่นี่เขาจะเป็นยังไง นี่ ต้องลองต้องลอง แล้วก็ นี่เป็นหมึกกระดองตัวใหญ่มากตัวเอง
โอ้แม่เจ้า มันใหญ่มากเลย
ไม่ใช่เบาๆนะ ตัวใหญ่เนาะดูดิ ดูหน้าแอมดูหน้าแอมแล้วดูหมึก ดูดิ เดี๋ยวนี้เราจะลองเป็นน้ำจิ้มตัวนี้มั่ง นี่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  น้ำจิ้มเขามีสองสีอะตัวเองแต่ว่าไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง เมื่อกี้กินสีเขียวไปแล้วก็ แซบอยู่แซบอยู่นี่แซบได้เลยแซบเอาอยู่นี่ นี่ ร้านพี่เขาคึกคืนมากนะ อันเนี้ยมันจะออก หวานหวานนิดนึง มันก็คือจะเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานหน่อย แต่อันสีเขียวอ่ะมันจะไม่มีหวาน น่ากินมาก แล้วก็เมนูหนึ่งที่แบบว่าพอสั่งแล้วแบบชื่อน่ารักมากเลย เขาเรียกว่าเมนูลุมโซมตัวเอง ก็คือมีหอยแครงมีหอยแมงภู่หอยหวานอะไรอย่างนี้แหละ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่เขาแบบเราเลือกได้นะว่าเราอยากได้แบบว่าสุกมากสุกกลางสุกน้อยอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง แล้วก็ร้านเขานะ จะเป็นบรรยากาศแบบน่ารักน่ารักอ่ะ พี่ๆเขาก็จะใส่ชุดแบบว่าน่ารักน่ารักแหละ มาเต้นให้ดูบ้าง มาแบบมาคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แนวร้านเนี้ยจะเป็นแบบแนววัยรุ่นนิดนึง วัยรุ่นก็จะชอบมา นั่งดื่มนั่งกินกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตลาดหัวมุมแห่งนี้นะคะ แอมขอจบคลิปด้วยบรรยากาศสนุกสนานนะคะที่นี่นะคะ ถ้าใครว่างก็แวะมาชิมมาช็อปกันที่นี่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั่วไทยไม่ไปไม่รู้นะคะ เที่ยวเพลินใจกินเพลินพุงกับมีแอมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็ subscribe ของเรานะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้มีแอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ลดได้ไหม บังไม่ช่วยอะไรโปรดเห็นใจไอ้บังแค่ไม่กี่สตางค์อาจจะทำให้ลูกไอ้บังคนนี้วันนี้ ได้เรียนหนังสือ ไปไกลๆไอ้บัง บังทำผิดอะไรอย่าเลยอย่าทำ ช่วยบังหน่อยได้ไหมเศษเงินเศษทองที่คุณนั้นมี หากไม่มากเกินไปบังขอ จะทำมันทำไม ทำมันทำไม